ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรถใหม่ เอ็ม หกสอง ขุดมัน บ่ต้องเหยียบคันเร่งครับ ปล่อยไปโลด นิ่มๆเบาๆ ก็จะประมาณนี้เนาะครับ หัวมันเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใด หญ้าหลายหลาย มีมันเน่าแหน่เล็กน้อย หางขุดเป็นของช่างแกนแทรกเตอร์ครับ แก้งอะฮวน เขตอำเภอตะการ รับส่งทั่วประเทศครับ หางขุด ประเดิมงานแรกครับ หกสอง มันเพิ่นก็สิบ่ค่อยเป็นหัวปานใดดอกครับนะ ประมาณนี้ เถ้าแก่เพิ่นมาคุมขนาด สองไร่ใช้เวลาประมาณ เฉลี่ยอยู่ไร่ละชั่วโมงนี่ล่ะครับ เพราะว่าบ่ให้แล่นรถเร็ว ถ้าแล่นรถเร็วมันก็หัวมันมันสิหักหลายนะครับ เพราะว่าการสปีดขึ้นของดินมันแรง ถ้าค่อยขับไปนี่มันก็หัวมันสิดันขึ้นบ่แรง มันสิบ่หัก ไปเรื่อยเรื่อย มันก็สิช่วยเซฟหางเซฟหยังบ่ให้เวลาไปตำตอใต้ดิน มันก็สิบ่เฮ็ดให้ผานเราบิดเราเบี้ยวได้ ถ้าไปเร็วเร็วเปอร์ เปอร์เซ็นต์แขนกลางที่เป็นเกลียว มันสิพับมีหลายกว่ากัน ในการขุดมัน เพราะว่าใบขุดมันสิฝังลงไปตรงตรง มันสิบ่ได้กลิ้ง เป็นเทคนิคของการไถหัวมัน ที่เฮ็ดให้หัวมันบ่ขาดหลาย มันก็มีแหน่เรื่องธรรมดาของการใช้เครื่องจักร จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง channel แหน่เด้อครับ ก็สิมีคลิปไปเรื่อยๆแหล้วครับ ช่วงนี้เขางานรถเกี่ยวก็เบิดแล้ว ก็ต่อด้วยงานมัน ไร่ลงไร่ ขุดมัน แก่มัน ประมาณนี้แหละครับ ปรับไร่ปรับนา เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ในระหว่างหกสองกับห้าเจ็ดอาจจะมีการถ่ายให้เบิ่งแหน่ เพราะว่าทีมงานผมก็ใหญ่อยู่ รถห้าคันหกคันพู้นนะครับ หรือผู้ใดต้องการสิจ้างก็โทรมาสอบถาม โทรมาให้ปรึกษาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาปรับที่ได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สองเก้า ห้าหนึ่งเก้าเก้าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง channel แหน่เด้อครับ คันเร่งก็บ่ต้องเหยียบครับ ปล่อยไปเลย ใส่โลหนึ่งไปเลย มันก็สิหลุดไปประมาณ มันก็สิเป็นการประหยัดน้ำมันไปในตัวครับ แต่ว่ามันหั้นสิเสียเวลา เสียเวลาในการขุดแล้วช้าแหน่จักหน่อย เบิ่งหัวมันเพิ่นเบิ่งครับ มีบ่ หัวมันก็สิประมาณนี้ครับ ลำประมาณศอกหนึ่ง โอ้ย เจ้าของนา เจ้าของไร่ว่าหาหัวใหญ่ๆนะครับ หาหัวใหญ่ได้ปุ๋ยก็บ่ใส่ มีแต่หญ้า เจ้าของไร่บ่มาใกล้ไร่จักเทื่อครับ ครับ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ